ในลำดับต่อไป เป็นเวลานั่งสมาธิภาวนา เพื่ออบรมจิตของตนให้เกิดความสงบ สมาธิคือความตั้งมั่น นี่เป็นชื่อของธรรม ถ้า ปฏิบัติจนให้จิตตั้งมั่น ก็ชื่อว่าจิตเป็นสมาธิ จิตที่จะตั้งมั่นได้ ก็ต้องปฏิบัติตามคำสอน การปฏิบัติตามคำสอน โดยใจความที่สำคัญในการทำสมาธิก็มีสองประการ คือเป็นส่วนที่ควรละเสียประการหนึ่ง เป็นส่วนที่ควรเจริญคือทำให้เกิดมีขึ้นอย่างหนึ่ง ในส่วน ที่ควรละเสียนั้น เป็นธรรมฝ่ายบาป ฝ่ายอกุศลฝ่ายผิด ฝ่ายเศร้าหมอง ซึ่งมีชื่อเรียกว่าอกุศลวิตกบ้าง นิวรณ์บ้าง อกุศลละมูลบ้าง อกุศลวิตก ก็คือความตริความตึก อยู่ในอารมณ์ที่น่าใคร่น่าพอใจในรูปเสียงกลิ่นรส พยาบาทวิตก คือจิตใจเกลียดชังโกรธแค้น หวังทำลายเสีย วิหิงสาวิตก คิดจะเบียดเบียนให้เขาผู้อื่นหาความสุขไม่ได้ อย่างหนึ่งอย่างใด ทั้งสามประการนี้เรียกว่าอกุศลวิตก คือความตริ ความคิด ในทางที่ไม่ถูก แต่ละอย่างละอย่างเมื่อคิดแล้ว ทำให้ใจสมองจึงชื่อว่าในทางที่ไม่ถูก ความนึกถึงอารมณ์อันเป็นที่น่าพอใจ ก็ทำให้ใจสมอง ความนึกถึงคนที่เกลียดชัง อยากสาปอยากแช่งอยากทำร้ายเขาให้ถึงซึ่งความพิมาศ ใจก็เศร้าหมอง นึกถึงสิ่งที่ ทำให้ผู้อื่นคือเบียดเบียนให้ผู้อื่น ให้ได้รับความเดือดร้อนในความผาสุกของเราก็ดี หรืออื่นๆก็ดีให้เขาได้รับทุกข์ ให้เขาเกิดความไม่สบาย ความตริความตรองนึกคิดอย่างนี้เป็นวิหิงสาทั้งสามประการจึงชื่อว่าเป็นเหตุให้เกิดเกิดใจเศร้าหมอง ผู้ที่มีใจเศร้าหมองอย่างนี้ทำสมาธิไม่สงบ ตั้งมั่นไม่ได้ อีกประการหนึ่งคือนิวรณ์ เป็นชื่อของธรรมฝ่ายอกุศลเช่นเดียวกัน ได้แก่ความพอใจรักใคร่ในโลกผูกพันในโลก เป็นต้น ความที่จิตคิดเครียดแค้นพยาบาทคนอื่นหวังทำร้ายปองร้ายเขา ความที่จิตหดหู่เคลิบเคลิ้มท้อถอยเบื่อหน่ายอิดหนาระอาใจ ไม่มีกำลังใจประกอบกิจหน้าที่เพื่อชำระใจ เรียกว่าถีนมิทะนิวรณ์ ความฟุ้งซ่านรำคาญจิตใจไม่แน่วแน่ลงเป็นหนึ่งได้ เรียกว่าอุทธัจจะกุกุจจะนิวรณ์ ความสงสัย ลังเลใจ ไม่แน่ใจลงเป็นหนึ่งได้ว่าการปฏิบัติอย่างไรถูกอย่างไรไม่ถูก หรือ สงสัยในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ อย่างใดอย่างหนึ่งไม่แน่ใจลงไปได้คือใจเชื่อไม่สนิท นับถือไม่สนิทเคารพไม่สนิท เป็นวิจิกิจฉาทั้งห้าอย่างนี้ มีอยู่ในใจของบุคคล ย่อมปิดทางความดีคือความสงบ ไม่ให้เกิดมีขึ้น ความสงบแม้ชั่วขณะซึ่งเรียกขณิกะสมาธิก็ดี สงบเป็นพักๆอุปจารสมาธิก็ดี สงบอย่างแน่วแน่เป็นหนึ่งก็ดี เมื่อมีอกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งดังแสดงมาแล้ว ย่อมปิดทางความดีคือความสงบเหล่านั้นไม่ให้เกิดขึ้นมีอยู่ในจิต โดยใจความก็คือ จิตเต็มไปด้วยอกุศล เหมือนน้ำในภาชนะเต็มไปด้วยน้ำโสโครก แม้จะเอาน้ำสะอาดเติมไปมันก็ไม่สะอาด จิตที่เต็มไปด้วยของโสโครกคือราคะโทสะโมหะ ถึงจะมีจิตตรึกตรองในทางกุศลก็ไม่สะอาด เพราะฉะนั้นผู้ที่จะทำสมาธิ ในเบื้องต้นจึงต้องขจัดธรรมที่เป็นอกุศลออกไปจากจิตใจเสียก่อน ด้วยการมองเห็นว่าแต่ละอย่างละอย่างเป็นฝ่ายที่ไม่ดีเป็นเหตุให้เกิดบาปเช่นพยาบาทความโกรธโทสะเหล่านี้เป็นต้น เกิดขึ้นกับจิตของบุคคลใดแล้วทำให้เกิดความเร่าร้อน คิดเบียดเบียนเขาคิดทำร้ายเขาล้างผลาญเขา ความคิดอย่างนั้นแม้เมื่อทำลงไปแล้ว ความทุกข์อีกอย่างหนึ่งก็เกิดขึ้นคือเกรงว่าเขาจะ มาทำร้ายตอบบ้าง จึงเป็นอันว่าก่อนทำร้ายก็ใจร้อน ไม่สบายใจทำเขาได้แล้วก็ไม่สบายใจจุดนี้เองเป็นเป็นการปิดทางความดีคือความสงบของจิตใจ เพราะจิตจะต้องหวั่นไหวด้วยอำนาจของความโกรธ เพราะจิตต้องหวั่นไหวด้วยอำนาจที่ถูกผู้อื่นปองร้าย จึงหาความสงบไม่ได้เป็นต้น ผู้ที่มีจิตเศร้าหมอง <coughs> พึงชำระจิตของตนให้ผ่องแผ้ว ด้วยการเจริญธรรมะที่ตรงกันข้าม โดยใจความก็คือทำใจให้ดี ทำใจให้ดีก็คืออย่าให้โกรธอย่าให้ชังอย่าให้เบื่อหน่ายอย่าให้สงสัยอย่าให้ฟุ้งซ่าน อย่าให้ติดใจในอารมณ์ ทำใจให้เป็นกลางให้เป็นปกติ ด้วยการละบ้าง การปล่อยบ้าง การเห็นทุกข์โทษในสิ่งเหล่านั้นและวางเสียบ้าง นึกถึงแต่ความดีไว้ในใจบ้าง นึกถึงความดีนึกอะไรไม่ได้ก็นึกถึงพุทโธธัมโมสังโฆ ไว้ในใจให้มากๆเติมให้มากๆเพื่อให้ใจมีแต่พุทโธธัมโมสังโฆ รู้อยู่อย่างนี้ทำอยู่อย่างนี้มากๆเข้าใจก็จะยอมรับ <coughs> ในความดีนั้น ความเป็นกลางของจิตก็จะเกิดขึ้น แล้วก็ตั้งใจภาวนาต่อไป โดยใจความก็คือ ก่อนที่เราจะนั่งสมาธิ พึงตรวจตราสภาพจิตของตนว่าอะไรเป็นเครื่องเศร้าหมองอยู่กับจิตเวลานี้ ถ้าพบว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดเศร้าหมองอยู่พึงชำระสิ่งนั้นให้สะอาดคือปล่อยวางเสีย เหมือนภาชนะที่เราจะตักอาหารใส่และบริโภค ถ้าเราเห็นว่าภาชนะนั้นเปรอะเปื้อนเลอะเทอะด้วยประการใดก็พึงชำระล้างขัดถูให้สะอาดเสียก่อนฉันใด บุคคลผู้ที่ จะทำสมาธิก็เช่นเดียวกัน อีกส่วนหนึ่งก็คือว่า ธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าในส่วนดีส่วนที่เป็นกุศล ควรทำให้เกิดมีขึ้น ดังได้กล่าวมาแล้วส่วนไม่ดีควรละเสีย ส่วนดีควรทำให้เกิดมีขึ้น การทำให้การละก็ดีการทำให้เกิดมีขึ้นก็ดีในเบื้องต้น พึงกำหนดรู้ได้ด้วยใจ เห็นเรารู้แล้วว่าโทสะความโกรธไม่ดี ปล่อยวางเสีย แล้วก็นึกถึงเมตตาธรรมเจริญเมตตาธรรม หรือเกลียดชังคนใดแล้วเกิดความโกรธ นึกถึงสิ่งที่ดีของเขา เพื่อให้เมตตาเกิด ดีกับชั่วคู่กันอยู่อย่างนี้ ดีทำให้เกิดมีขึ้นชั่วคือไม่ดีไม่ผ่องใสละเสีย ความสุขของบุคคลในโลก อาจจะมีได้ทั้งอามิส และที่ไม่ใช่อามิส ความสุขที่ เกิดจากการมีพวกพ้อง ความสุขที่เกิดจากการไม่มีโรค ความสุขที่เกิดจากมีการงานที่ดี ความเกิดจาก ที่มีทรัพย์สินใช้ ความสุขที่เกิดจากความสำเร็จในชีวิตในการงาน แต่ละอย่างละอย่างเมื่อบุคคลใดประสบขึ้นก็จะดีใจมีความสุข แต่ความสุขชนิดนี้ เป็นเพียงความเพียงแต่เป็นแต่เพียงความสุขเพียงผิวเผิน ไม่เหมือนความสุขที่เกิดจากความสงบ เพราะความสุขชนิดนั้นไม่ได้เข้าในจิต ดวงจิตของ เราอย่างแท้จริง เพียงอยู่แต่รอบๆนอกส่วนความสงบ เกิดขึ้นในจิตของตนเพราะจิต ยังไม่นิ่งสงบไม่ได้ จิตจิตยังฟุ้งซ่านก็สงบไม่ได้ จิตยังหวั่นไหวก็สงบไม่ได้ จิตยังนึกคิดจิตตองส่งไปสายมาส่งไปสายมาก็สงบไม่ได้ ต้องพยายามหาวิธีการ ทำจิตของตนให้เกิดความนิ่ง ถ้าจิตส่งสายมากๆการที่จะทำให้จิตของเรานิ่งอะไรก็ไม่ดีเท่ากับนึกถึงมรณสติ คือนึกถึงความตายอันจะมีแก่ตน เพราะสัญชาตญาณของสรรพสัตว์ทั้งหลาย เมื่อนึกถึงความตายเกิดขึ้นมาแล้วจิตย่อมสลด แต่ต้องสลดด้วยมีสติปัญญาอย่าสลดด้วยไร้ปัญญา ถ้าหากว่าสลดด้วยไร้ปัญญาก็จะเกิดความห่อเหี่ยวท้อถอยเบื่อหน่ายกลัว ถ้าสลดแล้วมีปัญญาพิจารณาตริตรองว่าสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเกิดมาแล้ว ต้องแก่ต้องเจ็บต้องตายด้วยกันทั้งสิ้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้วใจรับรองแล้ว เพราะเหตุที่ปกติใจของบุคคลขลาดต่อความตาย เมื่อนึกถึงความตายจึงหยุดฟุ้งซ่าน เหมือนกับว่า เรากำลังสนุกสนาน อยู่กันกับเพื่อนๆกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง สนทนาก็สนุกพูดเล่นเย้าหยอกก็สนุก แต่ในขณะที่มีความสนุกนั้น มีใครคนใดคนหนึ่งตะโกนว่า คนร้ายเข้ามาในนี้แล้วคนร้ายกำลังจะมาที่นี่โจรกำลังจะมาที่นี่ทุกคนจิตสลดหมดความสนุกทันที หมดความสนุกในขณะนั้นผู้มีสติปัญญาก็หาทางป้องกัน ผู้ไม่มีสติปัญญาก็วิ่งหนีฉันใดจิตนี้ก็เหมือนกัน นึกถึงความตายแล้ว อย่าวิ่งหนี นึกถึงสภาพแห่งความเป็นจริง คือว่าทุกคนไม่ว่าใครต้องเกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งสิ้น ถ้าพูดกันโดยความเห็นทั่วๆไป การตายของบุคคลนั้นเป็นเป็นแต่เพียงสรีระร่างกายธาตุสี่คือดินน้ำไฟลมและ วิญญาณธาตุ ออกจากธาตุทั้งสี่ ธาตุทั้งสี่คือร่างกายนี้ก็สลายไปผุพังไป เป็นสภาพอยู่อย่างนี้ ทุกสัตว์ทุกผู้ทุกนามทุกชีวิตตัวตนไม่ว่าเกิดบนบกเกิดในน้ำเกิดใต้ดิน อยู่บนต้นไม้อยู่บนอากาศ ล้วนมีความแก่ความเจ็บความตายด้วยกันทั้งสิ้น ใช้สติปัญญาพิจารณาดูให้ดี ให้มากๆ เพื่อให้เกิดความสงบและเกิดปัญญาขึ้น พระพุทธเจ้าทรงสอนธรรมะ ในสิ่งที่เขาทิ้งแล้ว กลับมาให้เห็นคุณเช่นความตายเขาไม่คำนึงถึงกัน พระพุทธเจ้านำมาสอน ความเลอะเทอะเปรอะเปื้อนของสรีระร่างกายคือปฏิกูลต่างๆผมก็ปฏิกูล หนังก็ปฏิกูลฟันก็ปฏิกูลเล็บก็ปฏิกูล พระพุทธเจ้านำมาสอนให้พิจารณา เพื่อให้เกิดความสังเวช แล้วก็จะเกิดความสงบ ถ้าความสังเวชไม่มี จิตใจก็จะร่าเริงและตั้งอยู่ในความประมาท เพราะฉะนั้น เมื่ออารมณ์มีความฟุ้งซ่านมาก พึงใช้ปัญญาพิจารณาดู กายชีวิตของเราว่า มีอายุปูนนี้ ผ่านในวัยเด็ก ผ่านในวัยหนุ่มสาว ผ่านในวัยกลางคน เริ่มเข้าเป็นคนแก่เป็นคนเฒ่า ทุกสิ่งทุกอย่าง เป็นอตีตังล่วงมาแล้ว กลับไปไม่ได้อีกแล้ว และสิ่งที่เป็นอนาคตัง ที่จะมีมาในวันข้างหน้า ไม่เหมือนกับข้างหลังที่ผ่านมาแล้ว ข้างหน้ามีแต่ทรุดโทรมลง อ่อนแอลง ทุพพลภาพลง โรคภัยไข้เจ็บก็เกิดขึ้นง่าย ไม่เหมือนกับที่ผ่านมาแล้ว ความจริงเป็นอย่างนี้ พิจารณาดูให้ดีดูให้มากๆเมื่อดูด้วยปัญญา ดูด้วยสติ ก็จะเกิดความสังเวชสังเวชนั่นแหละพาให้เกิดความสงบ เพราะการสังเวชเกิดขึ้นแล้ว ความฟุ้งซ่านต่างๆก็หายไป เมื่อความฟุ้งซ่านหายไป ที่พึ่งของจิตคือพุทโธ มีสติกำหนดลมหายใจเข้าพุท มีสติกำหนดลมหายใจออกโธพุทโธพุทโธประกอบกับลมดังนี้ จิตของเราอย่างหนึ่ง เป็นผู้นึก ลมหายใจอย่างหนึ่ง เป็นที่กำหนดรู้ สติของเราอย่างหนึ่ง เป็นที่ระลึกได้ไม่เผลอ ทั้งสามประการนี้ ภาวนาไปคือนึกไปว่าไปมีสติคุมไป ไม่ให้เผลอชื่อว่าทำสมาธิ ทำไปนานๆเข้า กำลังสติก็มากขึ้น เมื่อกำลังสติมากขึ้นก็คุมจิตได้ จิตก็เบาลง และเกิดความสงบในที่สุด เพราะฉะนั้นวิธีดังได้กล่าวมาแล้วเรียกว่าวิธีทำสมาธิ ดังนั้นต่อนนี้ไป จงน้อมจิตของตนนึกถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ทั้งสามประการให้เป็นกำลังใจคือให้อิ่มปิติเสียก่อน แล้วก็ตั้งใจ ให้จิตนึกว่าพุทธว่าโธ ประกอบกับลมหายใจเข้าออกก็ได้แล้วก็มีสติคุมไว้ อย่าให้เผลอหายใจเข้าก็รู้นึกว่าพุทธหายใจออกก็รู้นึกว่าโธ คุมไว้ให้มั่นคงอย่าให้เผลอคุมไว้เพียงเท่านี้ชื่อว่าทำสมาธิ แล้วความสงบนั้นเป็นผลจะเกิดขึ้นเอง ดังนั้นต่อนนี้ไปจงตั้งใจภาวนาพุทโธพุทโธดังได้กล่าวมาแล้ว เพื่อให้เกิดความสงบของจิตของเราอันจะเป็นบุญกุศลให้เกิดความร่มเย็นเป็นสุขในชีวิตสืบต่อไป